ห้ามสูบบุหรี่
ถึงไหนแล้วเต้รู้ไหม
สามชุก
เออเนี่ยตลาดสามชุกแล้ว
อำเภอสามชุก
อำเภอสามชุกสุพรรณบุรี
อำเภอสาม ก็จะมีของอะไรแปลกๆขายเยอะอะไรอ่ะ
ขนมแปลกๆนะอาจจะเดินดูรอบนึงก่อนไปลูกเดี๋ยวป้าพาดู
ก็เจอขนมชั้นด้วย
ครับ นี่คือตลาดของโบราณ
ตลาดโบราณ
ของเก่า เห็นไหมเตอร์แต่นี่เขาทำใหม่แล้วมั้ง
นี่คืออะไร
ปีโป้กรอบพวกอะไรอย่างนี้
อยากลอง
มาดูมาชิมเยลลี่เมืองสุรินทร์ เยลลี่เมืองสุรินทร์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ลองไหม สองฉีกคอนเลย ลีดเมืองสุรินทร์
แล้วนี่อันนี้
นี่ตัวอะไร
ถ้าเด็กเล็กหน่อยกันนี่ปลาฉลาม
เออ
บีบเล่นก็ได้ บีบสลับหน้าได้เขาเก่งไงเขาเล่นบีบข้างนี้ข้างสลับนี้ได้ บางคนก็เป็นไง
ไม่เอาของเล่นก่อน
ฮะ
ของเล่น
เราของเล่นใช่ไหมเอาซื้อมาเอาซื้อให้สแกนได้ใช่ไหมครับ
เอาไหมครับ
99 บาท
ได้ 99กับ40เป็นเท่าไหร่ เป็น 139
บวกกันนะ ยินลีเมืองสุรินทร์ใครๆก็อยากกิน
อันไหน
เนี่ยยินลีเมืองสุรินทร์
อันนี้ไม่ใช่นะแล้วก็มี
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อลูกชิ้น
ชิ้นยักษ์ปะ
ลูกชิ้นยักษ์
ทำไมคำว่าพุทราต้องเขียนเป็นพุทราด้วย
อันนี้ข้าวที่เขาบอกว่าข้าวหมูร้านนี้ป่ะที่โคหมู
ใช่ใช่ใช่
ข้าวหมูแดงหมูกรอบนี่นะโอ้ ครับอันนี้โอ้โหเป็ดย่าง เป็ดย่างจัดเสิร์ฟโอ้ เป็ดย่าง ฮะ
ใช่
อ่านว่าอะไรนะ เอาอีกทีอ่านว่าอะไร ใช่เหรอ
เตอร์ดู
อ่านดีๆเรียบ
ถูกต้อง
เรียบนาทีไม่ใช่เรียบนที
แต่ถ้าเป็นม้า
มาจะบอกว่าถนนอะไร
ถนนเลียบน
เราจะไปเดินดูกันนะเตอร์โอ้นี่ของกินห่อหมกปลากรายมีปลา ปลาหลายอย่างเลยลูก อันนี้ก็น้ำพริก
ปลากรายที่ได้เห็นในหนังสือ
ใช่ปลากรายปลากรายที่เขามาทำเป็นทอดมัน เคยเห็นในหนังสือใช่ไหม
ใช่แต่ไม่เคยเห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไง
โอ้ยนี่บรรยากาศดีมากริมแม่น้ำ สิริโรจน์ข้าวห่อใบบัวอ๋อข้าวห่อใบบัวอยู่นู้น
ฟ้าต้องเคยเหยียบแมลงสาบ
มาดูท่าเรือดิ เรามีทางเดินริมน้ำด้วยจ้า
โอ้ฟ้าเห็นปะ
โอ้น้ำแดงแป๋เลย
แดงได้ไงอ่ะ แล้วทำไมเขาต้องเอาดินลงมาทำให้น้ำมันเป็นสีแดง
ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้มีสะพานด้วย สะพาน
ตลาดที่รอดมาถึง100 ปีหลังจากน้ำท่วมและไฟไหม้
<laughs> น้ำท่วมนี่ท่วมทุกปีมั้งแต่ไฟไหม้เคยมีไฟไหม้ไม่รู้ปีไหนไม่รู้ที่เนี่ยไฟไหม้หมดเลย
แล้ว รอดได้ไง
ก็คนก็หนีไงเก็บของแล้วก็หนีกัน
เดี๋ยวได้
ทางนู้นน่ะมีปล่อยปลา
เนี่ยตรงนู้นมีที่นั่งแต่
โอเคได้
ไป
ไหน
เออ
แต่มันโดนแดดด้วย
นู่นเดินไปถึงนู่นเลยเต้ยเห็นเปล่า
โหไปถึงสุด
เออ ถึงสุดเลย นี่ไงเก้าอี้โต๊ะนั่งได้ปะ ใช่ไหม
โอเคป้าจะนั่งได้
เออนั่งนี้ก่อน สนใจได้ไหมครับ ไม่สนใจเลยเหรอ อะไร ดาบไมคราฟอะนะอยากได้ดาบไมคราฟเหรอ ดาบไมคราฟเนี่ยนะ
เท่
เท่นะ
ดาบไมคราฟ ดาบเพชรมาด้วย
มีกดอะไรได้ไหมครับ
มีเสียง
มีเสียงเหรอ
ใส่ถ่าน
เหรอ
สองสี
อยากได้ไหมอะ
เอาสีฟ้านี้
ถามว่าอยากได้ไหมเอาเลยเหรอ
ได้
แกนี่มัน แกนี่มัน อันเท่าไหร่ครับ
120 บาทจ้า
ลดได้ไหม
ขายถูกแล้วค่ะ
ขายถูกแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้รวมถ่านนะคะต้องเอาถ่านใส่
อืม ไอ้ดาบ ไปแล้วไปเดี๋ยวเดินเข้าสะพานกันหน่อย
ป้าครับป้าดูนี่
โอ้โห มีอาวุธ ไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นหน่อย คนเต็มเลย เอาไปข้ามสะพานกัน โอ้โห
ฝั่งนู้น มีคน
มีคน
อันนี้แม่น้ำอะไรเนี่ย
ท่าจีนปะ น่าจะท่าจีนนะ
นึกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่
อ๋อฝั่งนู้นก็มีตลาดเหมือนกันก็ โอ้
แกโดนแน่ใครไม่กดติดตาม
ปวดมาก เดินต่อ
ตรงนี้มันเป็นน้ำอ่ะแสดงว่าถ้ากระโดดลงไปตรงนี้มันจะเป็นน้ำ
ร้านเยอะเลยนะ
ร้านเต็มเลย
อันนี้เรือลากมีคนขับข้างบนคนหนึ่งแล้วก็ลาก ดูเรือ
เรียบ
ดูเรือเหลี่ยม
เรียบ
ไปแล้ว
จากไปครับ
เรือฝั่งนู้นแล้ว แวะกินน้ำ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ได้ของเล่นมาด้วยนะเต้
ใครไม่กดติดตามจะโดนหลอกเหมือนกับโดนด่า
เออ